สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันวันนี้มี หมูทอดกรอบนะครับสูตรพิเศษแล้วก็
เอาเลื่อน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 
ปูนะครับ น้ำพริกปู
อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
บรรยากาศใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้องเมื่อคืนอากาศเย็นสบายเลยนะครับไม่หนาวมาก เย็นเย็นเฉยๆแต่ไม่เย็น ไม่เย็นเท่าวันก่อนครับ ร่องรอยของรถขนดินเมื่อวานที่เขาถมที่ข้างหลังบ้านพี่น้องนะ ร้อยคัน ก็เลยมีผลทำให้ ดินที่ติดโคลนมา จากท้องนาที่เขาลอกนานะครับ บรรยากาศยามเช้านี้ท้องฟ้าโล่งโปร่งนะฮะท้องฟ้าสดใส วันนี้สบายๆอากาศเย็นสบาย แต่ว่า <laughs> กลางวัน ไม่แน่ใจว่าจะร้อนหรือเปล่านะฮะแต่คาดว่าวันนี้น่าจะร้อนยกเว้นถ้าฝนไม่ไม่ใช่ฝนขออภัยพี่น้องถ้าลมพัดมาเรื่อยๆเนี่ยก็มันก็จะคลายความร้อนลงนะครับโดยอำนาจของความเย็น ขนาดเดือนนี้นะครับพี่น้องวันนี้วันที่สิบสี่แล้ว สิบสี่แล้วความหนาวยังถ้าเทียบกับปีที่แล้วโอ้หนาวจัดนะ หนาวประมาณสิบแปด สิบสี่องศา ปีนี้ยังไม่แตะระดับมาที่ตรงนั้นแตะมาที่ระดับสิบแปด สิบเก้า แต่ถ้าลงมาที่สิบสี่องศาเหมือนอย่างปีที่แล้วยังไม่ถึงนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่าเพราะว่าปรากฏการณ์ที่ เรียกว่าโลกเกิดสภาวะแล้งนะจะ นานขนาดไหนพี่น้องปีหน้าเนี่ยเห็นครับว่าจะหนัก ทั่วโลกนะ เออวันนี้แม่บ้าน <laughs> แม่บ้านสะท้อนมานะวันนี้อาหารรสเด็ดที่ทำบุญใส่บาตรถวายพระ มีหมูทอด หมูทอดสูตรพิเศษนะฮะหมูทอดกรอบพิเศษนะครับ แล้วก็หมูทอดสูตรนิ่มนะครับกรอบพิเศษแล้วก็น้ำพริกปูนะครับวันนี้ได้เมนูรสเด็ดน้ำพริกปูพร้อมกับผลไม้ถวายพระภิกษุสงฆ์เพื่ออุทิศถวายแด่ พ่อแม่ปุตตายายาญาติพี่น้องเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายสัมภเวสีทั้งหลาย พี่น้องที่มาได้รับฟังรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ